เปียกที่มานั่นรีบรถเล็กเห็น เด็กๆบนรถเข็น ดูนะดูนะเป็นแม่ละอืมอืม อืม นี่เราปีหนึ่งนะครับปีหนึ่ง ปีหนึ่งเราเปิดน้องแม่เหมออยู่กันนู้นอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์กันนู้นกับน้องปีสองนะคะ อืม อืม อย่าเล่น มันจะเล่นอืม ถ้าแม่ไม่เปิดเสียงแม่หนูก็คงไม่มาตอนนี้ใช่ไหมอืม เงี้ยวแม่ลูกอืม นี่หนึ่ง อืม เป็นแม่ลูก เงี้ยว นี่หนึ่งได้ไหมครับนี่หนึ่งนะ อ่ะ เราไม่เล่นเราก็ไปเล่นกันเออกระโดดเดี๋ยวกระโดด เอากีลังกาได้กระโดดกีลังกาอีกทีดูดิ อืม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  อืม เราไม่เห็นเห็นไหมครับอืม ไหนไปไหนละอยู่ตอนนี้ วิ่งเหนื่อยขึ้นไปบนรถละ อืม